โอเคครับ อยู่กับช่อง Alpha Web Style นะครับ วันนี้อยู่กับเกม Yu-Gi-Oh! Duel Links นะ วันนี้เราก็จะมาเล่น deck Hero นะครับ แล้วก็เราจะเล่นคู่กับสกิล Miracle Draw นะครับ ก็สกิลนี้ครับ ถ้าเรามี Monster Elemental Hero ในสุสานนะ เราสามารถ Normal Draw นะ ในช่วง Draw Phase Turn สาม แล้วเนี่ย จั่วเป็น Pot of Greed นะครับ หรือไหจอมละโมบนะครับ ก็เป็นการ์ด iconic สำหรับซีรีส์ยูกิเลยนะ ก็สกิลครับจั่วการ์ดสองใบนะครับ ก็ในภาค จี เอ็กซ์ เนี่ยในสถานการณ์ลำบากเนี่ย จูไดมันก็จั่วไหจอมละโมบ แล้วก็ combo fusion พลิกเกมกลับมาได้นะ ก็เป็นอีกหนึ่งการ์ดนะที่เป็น iconic สำหรับซีรีส์ยูกิจริงๆนะครับ ก็ในการ์ดจริงมันก็โดนแบนนะห้ามใส่นะครับ แล้วก็ในเกมนี้มันก็มาเป็นสกิลเฉยๆนะ ไม่ได้มาเป็นการ์ดจริงนะ สกิลจั่วสองธรรมดาธรรมดาก็จริงนะครับ แต่ว่าในเกมยูกิเนี่ยทุกการจั่วมันค่อนข้างสำคัญนะ เรามีโอกาสที่จะจั่วได้การ์ดของพลิกเกมกลับมาได้เลยนะ แล้วคุณคิดดูถ้ามันไม่โดนแบนเนี่ย แล้วไปใส่กับ deck เอ็กโซเดียเนี่ยใส่การ์ด Pot of Greed สามใบเนี่ยไหจอมละโมบเนี่ย ก็มีโอกาสที่เราจะได้จั่วรัวๆนะทำให้จั่ว combo deck เอ็กโซเดียติดนะ ก็หลักๆคือเราจะมาเล่นเบียวนั่นแหละครับ ก็จั่วไหจอมละโมบนะ เราก็จะเล่นคู่กับ deck ฮีโร่นะ ก็พวกฟาริสอินคีดนะครับ ก็เดี๋ยวไปดู play ที่ผมเล่นคู่กับสกิลนี้กันนะครับผมโอเคครับ มาดู replay กันเนาะ มา ก็เจอเป็นมุโตยุกินะครับสกิล Battle Chronicle นะครับ อ่า อีกฝ่ายก็เป็น deck Black Magician แล้วแหละ อ่า โอเค ซึ่งมือผมค่อนข้างแย่เลยนะ มีมาเลเซียสองใบนะครับ ซึ่งมันไม่ควรขึ้นมาทั้งสองใบนะครับ อ่า โอเค แล้วมันก็ขึ้นฟิวชั่นเรียก The Dark Magician มา แล้วก็เซตหนึ่งนะ อ่า ผมจั่ว search นักรบ อ่ะ ยิงไซโคนยิงหลังเข้าไปก่อน อ่า แล้วก็สกิลไอ The Dark Magician นะ สามารถจั่วการ์ดนะครับ แล้วก็ถ้ามันเป็นการ์ดเวทกับดักเนี่ยมันสามารถเซตได้เลย อ่า แล้วผมก็ search นักรบนะ search แอร์แมนมานะครับ normal summon Airman นะครับ Airman search ฟาริสนะครับ ก็ฟาริสนะ ทิ้งฮีโร่เรียกมา ก็ combo ฮีโร่มาตรฐานเลยนะ ฟาริสเรียกอินคีดอินคีดเรียกไวยอนนะครับ อ่าไวยอนโมเซเลเชียลครับ ก็ banish search fusion ขึ้นมือนะครับ ก็ลิงก์สองขึ้น Wonder Diver อ่า แล้วก็ฟิวชั่นเลยนะครับ ขึ้นเป็น Slicer อ่า Slicer เมื่อฟิวชั่นมา search Miracle Fusion นะครับ ก็ Miracle Fusion อีกรอบนะครับ อ่า ผมขึ้น Slicer อีกตัวนะครับ แปะลงช่อง Wonder Diver นะ Wonder Diver มีมี monster ลงช่องตรงลิงก์กับมันเนี่ย มันสามารถเอาการ์ดฟิวชั่นในสุสานนะ แปะกลับมาแปะ ผมเอา Miracle แปะมา ก็ Wonder Diver ตี Slicer ครับ จิ้มทำลาย The Dark Magician เขานะ The Dark Magician เขาสเปรย์นี่ Black Magician มา อ่า แล้วก็ Black Magician Girl ด้วย อ่า อันนี้มันเป็นอีก art นะ Black Magician Girl เนี่ย อืม แอนิเมชันสวยเลยนะ Black Magician Girl โอ้โห เขาเรียกมาครับ ผมก็ตีแรกไปเลย ก็สเลเซอร์ยัดนะครับ เขาเปิดเป็นนี่นะครับ The Dark Magic Expand นะ จิ้มเพิ่มพลัง monster เผ่าจอมเวท ทำให้ตาย แล้วก็ increase นะ เมื่อเราได้รับ Battle Damage สามารถเอามันกลับแปะการ์ดช่องเวทกับดัก อ่า ผมจั่วเป็นฟาริสนะครับ มอไปแล้วก็ตีนี่แหละ โอเค อ่าเขาจบ turn นะครับ เขา turn ผมนะกด skill Miracle Draw นะครับ เสกนี่ครับ จั่วเป็นไหจอมละโมบนะครับผม อ่า ผมก็ increase นะ เรียกมาครับ ก็โม่อะไรไป แล้วก็จดกดไหจอมละโมบนะครับ จั่วสองนะครับผม จั่วเป็นแอร์แมนด้วยนะครับ จิ้มยิงหลังเขาเลย อ่า แล้วก็ Miracle Fusion นะครับ ขึ้นเป็น Great Tornado อ่ะ ก็ตีไปเลยนะครับผม ก็ skill นี้มันก่อนจะใช้มันต้อง turn สามเราเลยนะครับ มันช้าไปหน่อยอ่ะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เกมมันเร็วนะ turn สอง turn ก็จบเลยนะ กว่าจะถึง turn สามที่เราจะจั่วไหละโมบเนี่ย มันก็ช้าแล้ว แต่ก็เอาไว้ skill เอาไว้เบียวจูไดพอนะครับ แบบจั่วไหจอมละโมบจั่วพี่เกมอะไรอย่างงี้ครับ ก็เหมือนในการ์ตูน ก็ประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้นะ คลิปสั้นๆ ก็เป็นการเล่นคู่กับ skill Miracle Draw นะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องเราด้วยนะ ก็มีอะไรก็พูดคุยใต้คอมเมนต์กันด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับผม